จ้า <coughs> สวัสดีพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาทาครีมอีกคือเก่านะคะ <coughs> กันแดดซื้อมาใหม่ ของลูกสาวเพิ่นทิมไว้ให้ ทิมไว้ให้ใช้กันแดดเพิ่นก็ลองเบิ่งดู กันแดดตัวนี้มันสิเป็นแบบใดมันดี แต่ว่าสาวเดือนใช้แล้วได้เมื่อวานนี่เสียงแหบจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ใช้แล้วเมื่อวานนี่โอเคอยู่ อืม ใช้โอเคอยู่นี่ นี่จ้ะห้าสิบ กันแดดห้าสิบ บวกบวกนะคะ ห้าสิบบวกบวก เดี๋ยวสาวเดือนสิทาครีมมะพร้าว น้ำหลังเด้อพี่น้องเอาเอาครีมนี่ลงก่อนเนาะจ้ะรู้สึกว่าหน้าดีขึ้นหลายแฮง เพราะว่าเพิ่นมีอันกันแดด ห้าสิบ ห้าสิบบวกเลยนะคะ นี่ ห้าสิบ พี เอ ยู วี เอ นะคะ อ่ะ ครีม ซัน คลีนนะคะ ใส่ดีขึ้นครับ รู้สึกว่าดีขึ้น เนียนไปเลย อืม เนียนไปเลยจ้ะครีม ใช้ได้สามมื้อ ครีมมะพร้าวที่นี่ หอมแห้ง ดูแลสุขภาพผิวหน้ากันด้วยนะคะ แดดแห้งช่วงนี้เนาะจ้ะ นี่ รู้สึกว่าดีขึ้นเนาะจ้ะเนาะ สาวเดือนสังเกตอยู่ ฝ้าสาวเดือน เอ่อ มันบ่แม่น มันบ่แม่นว่าลดพี่น้อง แต่ว่ามันกระจ่างขึ้นนะคะ เป็นสีผิวกระจ่างขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ เออ รู้สึกว่าหน้าเรานะคะ เอ่อ มีน้ำมีนวลขึ้น เพราะว่าเราทากันแดดแล้วก็ครีมมะพร้าวนะคะทุกคน ดีขึ้น ชุ่มชื่นขึ้นเนาะ แต่ก่อนหน้าแห้งเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนหน้าแห้ง อ่า ครีมอยู่ในคิ้ว ออกเลยนะคะ ว่าเราจะเขียนคิ้วกันนะคะ เกลี่ยออกนิดนึงนะคะ ครีมในหัวคิ้วของเรา นี่ อ่ะ พี่น้อง ถูคักหลายเดี๋ยวครีมสิออกมานำ <laughs> นั่นเห็นบ่ อ่ะ เอาละนะคะ คน ทีนี้ก็ทาครีม ไม่ใช่ ทีนี้ก็ทาแป้งทุกคนค่ะ อืม ตามด้วยแป้งเลย สองชั้นนะคะทุกคน กันแดดกับครีมมะพร้าว ครีมมะพร้าวหอมหอมพี่น้อง นะคะทุกคนนี่นะ หอมหอม สาวเดือนใส่ลองเบิ่ง เพราะว่าหน้าสาวเดือนมันแห้งมันเป็นฝ้าไงทุกคน บ่ได้รีวิวเด้อจ้ะ เอามาให้เบิ่ง พี่น้อง ท่านใดเป็นปัญหาคือจั่งสาวเดือนก็ ซื้อมาใช้ก็โอเคอยู่เด้พี่น้องเนาะ อ่าสาวเดือนว่าโอเคอยู่ นะคะ โอเคอยู่เอาทาอันนี้เราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ แต่งหน้าแบบบ้านๆของเฮานี่แหละ นะคะแม่บ้านแม่เรือน อ่าครีมที่เฮาทานะเฮาก็ นี่ออกเอาเนาะจ้ะเนาะอืมเวลาเฮาทาครีมมันต้องเข้าอัน ขนคิ้วเฮาเฮาก็เกลี่ยออกเอานะคะครีมนะคะ เวลานั้นมันก็สิมาเขียนคิ้วก็สิง่ายขึ้นเนาะจ้า อันนี้เขียนง่ายอยู่เพราะว่าสาวเดือนกันแล้วจ้ะคิ้ว อ่ะ เขียนง่ายๆนี่นะคะ มักคิ้วโก่งเนาะจ้ะเนาะ สาวเดือนมักคิ้วโก่งเฮาก็กันไปตาม คิ้วเฮาโก่งๆไปเลยจ้า นี่ทุกคน มักโก่งๆน้อยๆนะคะ คิ้วเราออกแบบได้นะคะทุกคน นี่ นะคะ อันนี้อยาก สั้นๆจักหน่อยเป็นจั่งใดข้างนี้ มันก็สิบ่เท่ากัน คิ้วเหมือนว่ามันจะไม่เท่ากันเลยพี่น้อง มันจะไม่เท่ากัน นะคะ อ่ะโอเคนะคะ ท่อกันบ่พี่น้อง รู้สึกว่าหางคิ้วบ่ท่อกันเนาะเอาลงอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่ อ่ะนะคะทุกคน คิ้วก็ได้ อ่ะเบิ่งเอาเขียนเอาพี่น้อง เอายาวเอาสั้นแล้วแต่เฮานะคะ นี่ คิ้วเขียนง่ายอยู่ดอก เพราะว่าเฮากันเนาะจ้ะเนาะอ่าโอเคทุกคนค่ะอ่าสาวเดือนว่าท่อกันอยู่เด้อบ่ท่อกันนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะอ่าเป็นยัง นี่นะคะอืมโอเคพี่น้องจ้ะกว่าสิแล้ว แต่งหน้าบ่แม่นธรรมดาเนาะวันนี้ก็ทาลิปสติกนะคะ ลิปสติกมัน ลิปสติกมัน ใส่เนาะลิปสติกสาวเดือนหาก่อน นี่ ลิปสติกน้อย ทุกคนออกสีเปลี่ยนสี ลิปสติกมันเปลี่ยนสีนะคะ เรียบร้อยทุกคนนะคะแม่บ้านแม่เรือนของเราเอาบัดนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะพบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปเนาะจ้า สวัสดีค่ะ